โอเค จบ เอามาซ่อมอ้าวไฟไม่ติด เกิดจากอะไร เช็คไฟ ติด ตัวนี้ ปลั๊ก หนึ่งแปะแปะ ติดแล้ว ปลั๊กหลวม ปลั๊กมีปัญหา โอเค มาแล้ว เสร็จปลั๊กนี้ทำไมเป็นอะไร แสดงขั้ว เป็นที่ขั้วข้างใน ไฟหาย ถ้าดังตืด แสดงไฟขาดดังตืดอีกทีไฟมา ไฟมา มันเป็นที่ขั้วข้างในไม่แน่น มาเช็คขั้ว เช็คไฟข้างในดู เราจะใช้ test lamp test ไฟ ไฟมา ตัวนี้จะเป็น neutral ตัวนี้จะเป็นลาย ถ้าไฟติด จะเห็นว่าไฟมามั่งไม่มามั่ง <coughs> คือติดมั่งไม่ติดมั่ง ในส่วนนี้ จะติดยาวเลย ตัวนี้ ต้องถอดมาดู เปิดไฟ ไฟก็ไม่ติด เมื่อปลั๊กมีปัญหาแน่นอน ปลั๊กรุ่นเก่า สมัย 20 ปีแล้ว รุ่นใหม่ โจรขึ้นบ้านแกะไปหมด สายเสย ถอดเอาไปปอกสายทองแดงขายหมด เวรกรรม ต้องมาไล่ติดใหม่โดยใช้ของเก่า ถอดตรงนี้ ตรงนี้ คือมาไล่สาย อันนี้ไฟยังวิ่งอยู่ การทำงานเราก็ต้องไปปิดเบรกเกอร์ จะดูก่อนว่าข้างในเป็นยังไง ที่เราจะมาปิดเบรกเกอร์ตัวใหญ่ ตัวนี้คือตัว main ตัวลูก 1 2 ที่ควบคุมอยู่ เราปิดตัวลูกก็ได้ แต่ตัวนี้ไม่ได้เขียนว่าตัวไหน ตัวนี้ตัว main ใหญ่ สีดำ ตัวนี้น่าจะเป็น ปลั๊ก ก็แสงสว่าง แล้วก็ อะไร ไว้หน้าบ้าน โอเค เราไม่แน่ใจแล้วว่าดึงหมดเลย ถ้าให้ดีก็ต้องดึงตัวใหญ่ ดึงตัวใหญ่เลยก็ได้ โอเคดึงตัวเล็กพอ เสร็จตัวนี้เราก็มาใช้ test lamp จะเห็นว่าไม่มีไฟแล้ว แล้วเราก็ทำงานอย่างปลอดภัย ปลอดภัยไว้ก่อน นี่เรามาเช็คสายดูสายเป็นไร อาจจะเกิดจากการใช้เครื่องออก ที่ว่า ตัวนี้ไม่แน่น ก็เลย ทำให้อาร์ค แล้วก็ขาด ชักมาดู ตัวนี้นิวตัน นิวตันลายครบ เดี๋ยวทำไม มาขาดขาดหายหาย ตัวนี้ไม่แน่น เจอแล้ว สายเส้นนี้ไม่แน่น สายเส้นนี้ไม่แน่น เส้นสีขาว หลุดต้องขันใหม่ ของเก่านี่จะเป็นไขควง เรียกไขควงแบน แต่ก็ของใหม่จะเป็นใช้ได้ทั้งแบนทั้งแฉก นี่เราก็ขันใหม่ ใส่3เส้นเลย ก็ยังหลุด เพราะว่า อะไร เพราะว่า คนละไอ้นั้นกัน คนละสัดส่วน สายคนละสัดส่วน ดูสิ ตัวนี้น่าจะ1 square 1 square มิล ส่วนเส้นเล็กนี้ น่าจะ 0.65 square มิลหรือเปล่า แล้วก็ เวลาเราขันเนี่ย ตัวหนีบข้างในก็จะหนีบ ไม่เท่ากัน ก็จะเกิดปัญหา ขันเสร็จดึงหลุดอีก สีดำหลุดไหม ไม่หลุด คือมันจะตึงได้ตัวเส้นเดียว ฉะนั้นเราต้อง โอ้สองตัวนี้มาพันเกลียว พันเกลียว ให้ครบกัน อากาศร้อนน่าดู ช่วงนี้ ปิดไฟ หมดพัดลมก็ไม่ทำงาน แล้วก็เสียบลงไป เกลียวไม่สวย เกลียวไม่แน่น ต้องใช้ครีม เมื่อกี้ใช้ครีมตัด เลยบิดไม่ค่อยได้ โอเค น่าจะได้แล้ว ก็ใส่ อัดเข้าไป เสร็จ แล้วก็ขันน็อต จะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่า มืด เอาไม่อยู่ เลื่อนได้ข้างใดข้างหนึ่งเหรอ <coughs> ไง <coughs> ว่าสั้นไป ยังหลุดอีก แสดงว่าน้อยจริงๆ ลองอัดเข้าไปอีกเส้นหนึ่ง นี่คือปัญหาของ เขาเรียกว่า <coughs> ลวดใช้ลวด ทองแดงสแควร์มิลไม่เท่ากัน ก็จะเกิดปัญหา นี่เราก็แหย่เข้าไปอีกอันหนึ่ง เพื่อให้เท่ากับทางโน้น ว่าใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้ก็ เป็นอันเสร็จ เราก็จะตัดทิ้ง ในส่วนที่เรามาแหย่ ส่วนหาง แน่นไหม โอเคแน่นแล้ว ไม่ออกแล้ว แล้วเราก็ตัดหางทิ้ง โอเค ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว แล้วก็ใส่เข้าไปตามเดิม มีเงินเปลี่ยนใหม่ก็ดีเนาะ เป็น3ตา ซึ่งตัวนี้ก็ใช้3ตา น็อตอีกตัวไปไหนอ่ะ ใช้น็อตยาวไม่เท่ากัน ตัวนี้น็อตสั้นตัวนี้น็อตยาว ก็ปิด ไม่น่ามีปัญหาแล้ว ที่จริงถ้าจะไม่ให้มี เพื่อความชัวร์เราก็ต้องไปเปิดเบรกเกอร์ก่อน ทีนี้ ถือว่าชัวร์แล้ว ก็ ค่อยเปิดเบรกเกอร์ทีเดียว ปิดให้เสร็จ ถ้าไม่ชัวร์ ก็ต้องออกแรงเปิดใหม่ หาตำแหน่งใหม่ ที่ว่า มีปัญหา คงไม่มีปัญหาแล้วแหละ ทีนี้เราจะไปเปิดเบรกเกอร์ เปิดเบรกเกอร์ ไฟติดแล้ว โอเค เจ็ดแล้วไปไหนแล้ว ลูกลิกมีปัญหาแล้ว จะติดตลอด ตัวนี้ก็เหมือนกัน โอเค จบ